สวัสดีครับ เวลายิงแอดอย่าลืมคำนวณภาษี 7% เอาไว้ด้วยนะครับ เพราะนั่นเป็นต้นทุนแฝงที่เราต้องรู้ครับ จะได้ไม่เจ๊งครับ ผมเอ็กธีรวัฒน์สันติวัฒน์ Get Up สอนยิงแอดและการตลาดครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดเรื่อง ต้นทุนแฝงนะครับ มันคือจริงๆมันคือภาษีแหละนะครับ ก็คือว่าเวลาเรายิงแอดเนี่ย เรายิงแอด Facebook หรือแอดทุกตัวเลยในโลกออนไลน์นะครับ สมมุติว่าเรายิงแอด 100 บาท แต่เวลาเราไปจ่ายบัญชีเนี่ยเขาจะเก็บเราอีก 7% ก็คือ 100 บวกอีก 7 บาทนะครับ เพราะนั่นคือภาษีที่เราต้องจ่ายให้สรรพากรครับ ผมเน้นย้ำเลยนะว่า ไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือจะเป็นบุคคลนะครับ บางคนเป็นบริษัทเนี่ยมันจะมีบัญชีใช่ไหมเวลาคำนวณบัญชีสิ้นเดือนไปจ่ายค่าบัญชี สมมุติว่าเรายิงแอด 10,000 บาท แต่ว่าเวลาเราไปจ่ายค่าบัญชีเนี่ยเราจะต้องมีเพิ่มอีก 7% คือสรรพากรจะเก็บภาษีเราอีก 7% แล้วก็ต้องจ่ายเป็น 10,000 บาทบวกอีก 7% เป็น 10,700 บาทครับ ใครที่เป็นบุคคลคิดว่า ไม่ต้องคำนวณตรงนี้ได้ไหมผมว่าไม่ได้นะคำนวณไว้ก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่า เวลาเราทำอะไรที่เป็น ธุรกิจจริงๆแล้วเราต้องคำนวณทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูใบเสร็จแล้วกันนะครับ จริงๆ Facebook เขามีใบเสร็จนะ ใครที่ยิงแอดเป็นประจำแล้วต้องส่ง report ต้องส่งบัญชีเนี่ยใบเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ครับ ที่ขึ้นมาให้ดูนะครับ แล้วมันก็จะมีจุดที่เขารวมว่าเนี่ยยอดมันเท่าไหร่ของเดือนนี้นะครับ สมมุติว่ายอดเนี้ย10,000ในใบเสร็จ Facebook มันเป็น10,000แบบนี้ใช่ไหมครับ แต่เวลาคุณไปจ่ายที่สรรพากรหรือไปจ่ายที่บัญชีของคุณเนี่ยที่เขารับทำบัญชีนะครับ เขาจะต้อง จ่ายเพิ่มอีก 7% เลยนะครับผมจากใบที่ Facebook สรุปมาให้เนี่ยนะครับ สมมุติว่าคุณปริ้นออกมาเลยสิ้นเดือน ในใบมันสรุปว่าคุณมียอดยิงแอดไปทั้งหมด 10,000 บาท คุณคิดว่าต้นทุนคุณค่ายิงแอดก็ 10,000 บาทไม่ใช่ครับ เพราะว่าไปที่บัญชีจะต้องบวกอีก 7% เพราะเอา 7% นี้ไปจ่ายให้สรรพากรนั่นเองครับ สมมุติว่า บางคนอาจจะคิดว่า 10,000 10,000 บวกอีก 7% เป็น 10,700 เอ๊ะ700 บาทไม่เท่าไหร่นี่ไม่ต้องคำนวณก็ได้ ไม่ใช่ครับ เพราะว่าสมมุติว่าเรายิงแอด 30,000 บาทล่ะ เดี๋ยวผมดูโพยแป๊บหนึ่ง 30,000 อ่ะก่อนเครื่องคิดเลขนะครับ ที่มันสามารถคำนวณเปอร์เซ็นต์ได้เลยนะ 30,000 บวกอีก 7% ก็เป็น 32,100 บาท คุณยิงแอด 30,000 โดนเก็บแวตภาษี 7% เป็น 32,100 บาทแล้ว ใบเสร็จมีแค่ 30,000 ใช่ไหมครับ แต่เวลาไปจ่ายภาษีจ่ายสรรพากรจ่ายฝ่ายบัญชีที่เขาจะเอาไปให้สรรพากรเนี่ยต้องจ่าย 32,100 บาท ไอ้ 2,100 บาทนี่แหละคือ ต้นทุนที่มันต้องเอารวมเข้าไปด้วยครับ ยิ่งถ้าใครยิงแอดเยอะๆ แล้วลืมคำนวณตรงนี้เนี่ย ก็จะแบบเอ้ยทำไมต้นทุนมันแพงจังมีสิทธิ์เจ๊งได้เลยนะครับ ดังนั้นก็อย่าลืมคำนวณค่าภาษี 7% ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ